สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้นะ Kaikhan Banthung จะพามาขุดตะไคร้ส่งแม่ค้าเนาะค่ะเนาะ ซึ่ง Kaikhan Banthung นะเฮ็ดโคกหนองนามานี่ก็ครบปีแล้วล่ะเนาะ กะช่วงนี้นะมันเป็นช่วงหน้าแล้งเนาะ มันบ่มีน้ำเนาะค่ะเนาะ ก็คือมันแห้งแล้งนั่นล่ะ การเฮ็ดโคกหนองนาของเฮานี่ก็ทุลักทุเลเติบหนึ่งอยู่เนาะ ผ่านมาปีหนึ่งแล้วเนาะ เฮาก็เริ่มได้ขายผลผลิตแล้วนะ สิ่งที่เห็นผลเร็วก็คือพวกข่า พวกตะไคร้นี่ล่ะ เห็นผลเร็วนะ ภายในปีเดียวนี่เฮาก็ได้เริ่มขายเริ่มหยังไปเนาะ ลำพังกินน่ะกินบ่หมดเนาะค่ะเนาะ นี่นะ ถ้าแม่นว่าเฮาปลูกไว้นะ อย่างของ Kaikhan Banthung นะก็ปลูกไว้ช่วงเดือนพฤษภาปีที่แล้วนะเนาะ พอมาปีนี้นี่เฮาก็เริ่ม 8 เดือนนี่ 8 เดือน 9 เดือนนี่มันเริ่มขายได้แล้วนะ เริ่มขุดขายเริ่มหยังได้แล้ว คันมันหลายนะ คันมันหลายก็บ่ต้องจ่งไว้หลายดอก เฮาก็เริ่มขุดส่งแม่ค้าไปเนาะ เพราะว่าคันมันเหลือกินเหลือใช้น่ะนะ เว้าถึงคันมันเหลือกินเหลือใช้ อย่างตะไคร้ของ Kaikhan Banthung ที่เห็นอยู่นี่ จั่งใดก็เหลือกินเหลือใช้แน่นอน Kaikhan Banthung ปลูกไว้หลายหลายนะ ปลูกไว้ริมขอบบ่อ ริมสระ ริมทางเดินก็ว่าไปเนาะ เสร็จแล้วนะ พอถึงวันหนึ่งมานะ มันทำเงินได้คือกันนะ เฮาอยู่บ้านเฮาก็ทำเงินได้ มื้อละนิดมื้อละหน่อยก็เอาไปเนาะค่ะเนาะ นี่นะ การขุดตะไคร้หน้าแล้งนะ ก็คือวิธีการที่เฮ็ดให้หัวมันชุ่มชื้นเนาะ ก่อนที่เฮาจะส่งแม่ค้าน่ะ เฮ็ดให้ตะไคร้ชุ่มชื้นเนาะ เวลาเฮาขุดออกมานี่ เฮาก็เอาไปแช่น้ำไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ก่อนที่เฮาจะไปลอกออกส่งแม่ค้าน่ะเนาะ ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะ ที่ Kaikhan Banthung ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้เบิ่งเนาะ ก่อนที่เฮาจะเอาตะไคร้ส่งแม่ค้านะ เพราะว่าหน้าแล้งมานะ ต้นมันเหี่ยวเนาะ พืชผักหน้าแล้งนะแพงทุกอย่างนะ อยากจะบอกไว้ก่อน บ่ว่าจะเป็นตะไคร้นี่ ตะไคร้นี่ขอให้แต่มีเถอะ ได้ขายทุกวัน แม่ค้าน่ะรับบ่อั้น ได้ขายทุกวัน เอาไปส่งเขาเลยในตลาดน่ะ หรือบ่เฮาก็ส่งแม่ค้าตามบ้านนอกนี่ล่ะ ที่เพิ่นมาหาไปขายน่ะนะ ซึ่งบ้าน Kaikhan Banthung นี่ก็จะมีนะแม่ค้าที่เพิ่นแบบว่า เพิ่นไปตลาดทุกเช้าเนาะ เพิ่นก็มาหาพืชผักนี่ล่ะไปขาย ยิ่งหน้าแล้งนะยิ่งขายดี เพราะว่ามันแพงเนาะ ไอ้ตะไคร้นี่ก็แพงนะ เพิ่นกะมาสั่ง Kaikhan Banthung ไว้บ่อยเนาะค่ะเนาะ แม่ค้าก็มีหลายคนแหละ เพิ่นกะทยอยเอาไปขายเนาะ นี่ล่ะ เฮาอยู่บ้าน เฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ปลูกพืชปลูกผักไว้นี่ วันหนึ่งมามันก็เห็นเงินคือกันเนาะ ที่สำคัญก็คือเฮาน่ะมีอยู่มีกินนะ หลักๆ เลยนะ หลักๆ เลยในการเฮ็ดโคกหนองนาก็คือเฮาน่ะมีอยู่มีกินเนาะค่ะเนาะ ก็คือเรื่องขายเรื่องหยังนี่มันมาทีหลังเนาะ ขอให้เฮาได้กินก่อนเนาะค่ะเนาะ มีอยู่มีกิน เหลืออยู่เหลือกินก็จั่งค่อยขาย ทำไว้เพื่ออยู่ ทำไว้เพื่อกินเนาะค่ะเนาะ จุดประสงค์หลักๆ ของการเฮ็ดโคกหนองนานะ ก็คือ ถ้าแม่นว่าพืชผักมันใหญ่ขึ้นมานี่ เฮาก็มีกินน่ะล่ะ เว้าง่ายๆ ว่าเฮามีกินในที่ของเฮานะ เฮาก็บ่ต้องไปหาทางอื่นน่ะ ทุกวันนี้น่ะ ข้าวยากหมากแพงเนาะ การที่เฮาจะไปหาอยู่หากินทางอื่นน่ะ มันก็ลำบากอยู่เนาะค่ะเนาะ ถ้าแม่นว่าเฮามีที่มีทางเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ เฮาก็เฮ็ดกินไปเนาะค่ะเนาะ มันก็ลงทุนหลายอยู่ ก็มีคนถาม Kaikhan Banthung นะ ลงทุนหลายปานนี้น่ะ ปานใดมันสิได้ทุนคืน เพิ่นว่านะ ซึ่งเฮาก็อยากจะบอกว่าไอ้เรื่องทุนคืนนี่มันก็ยากเติบอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็เว้าง่ายๆ ว่าสมมุติว่าเฮามีเงินอยู่ 200,000 300,000 จั่งซี้นะ อันนี้สมมุติเนาะ เฮามาลงทุนเฮ็ดโคกหนองนานี่ ถ้าแม่นว่ามันเกิดขึ้นมานี่ เฮาได้หาอยู่หากินในที่ของเฮา บ่ว่าจะเป็นปลา กุ้ง หอย ปู ปลา พืชผักผลไม้ อิหยังอย่างนี้ ประมาณนี้น่ะนะ เฮาได้หาอยู่หากิน เหลือจากกินเฮาก็ได้ขายออกไปจั่งซี้นะ ก็เว้าง่ายๆ ว่ามันเหมือนเอาเงิน 300,000 น่ะ ไปซื้อกินนะ ถ้าแม่นว่าคนใดที่ว่าบ่ชอบทางนี้นะ อันนี้เฮาก็บ่ได้ว่ากันเนาะ สำหรับคนที่บ่ชอบทางนี้ก็คือว่าเฮามีเงิน 300,000 ส่ำกันนี่ล่ะ แต่ว่าเฮาก็เอาไว้ถ้าซื้ออยู่ซื้อกินไง เฮาก็เอาไว้ซื้อข้าวกิน ซื้อข่า ซื้อตะไคร้ ซื้อใบมะกรูด ซื้อบักม่วง ซื้อปลา ซื้อหอย ซื้อปูกิน ก็คือว่ามี 300,000 เท่ากันแหละ แต่ว่าคนบ่ชอบทางนี้เขาก็เก็บไว้ถ้าซื้อกินเนาะค่ะเนาะ วันหนึ่งน่ะหมดหลายนะ 200 เนี่ย บางครั้งนะ บางครั้ง 200 ก็เอาบ่อยู่น่ะ สำหรับการกินน่ะ ก็คิดเบิ่งว่าอย่างของเฮาเอามาลงทุนอยู่นี่ก็ เฮาได้อยู่ได้กินอยู่นี่น่ะ เหลือกินเฮาก็ได้ขายออกไปจั่งซี้นะ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองเนาะ แล้วแต่มุมมองนะ เพราะว่ามันมีหลายๆ คนที่ถามแหละว่าเฮาได้กำไรตรงใดจั่งซี้นะ ซึ่ง Kaikhan Banthung ก็อยากจะบอกตรงนี้ว่ากำไรน่ะมันก็เห็นยากอยู่ มันบ่แม่นว่าสิมาเอากำไรภายในปี 2 ปี มันบ่แม่น แต่ว่าหลักๆ ของเฮาคือเฮาได้อยู่เฮาได้กินน่ะ เหลืออยู่เหลือกินเฮาจั่งค่อยขายอะนะ ซึ่ง Kaikhan Banthung กะเปรียบเทียบให้เบิ่งอย่างที่ผ่านมาแหละ ว่ามีเงิน 300,000 เท่ากันนะ เฮาเอามาเฮ็ดอยู่นี่ เฮาได้อยู่ได้กินตลอดไปเนาะ ตลอดชีวิตของเฮาเนาะ เทียบกับที่ว่ามีเงิน 300,000 แล้วเก็บไว้กินน่ะ ค่าเฉลี่ยค่ากินน่ะก็วันละ คิดซะวันละ 200 น่ะ มันก็ถือว่าแพงอยู่สำหรับค่าครองชีพเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่มุมมองของไผของมันเนาะค่ะเนาะ นี่นะ มามื้อนี้นะ เฮาได้ขายแล้วเนาะ เฮามีของออกขาย ของออกจำหน่ายแล้วนะ ซึ่งแม่ค้าเพิ่นก็รับบ่อั้นนะ ก็คือมีก็เอาไปให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ เฮาก็อยู่กับไฮ่กับนา อยู่กับที่ของเฮานี่ล่ะ แล้วเฮาก็หาของไปส่งเพิ่นน่ะนะ เฮาก็ได้เงินมาคือกันเนาะ นี่ตะไคร้ของเฮานะเนี่ย ตะไคร้ของ Kaikhan Banthung เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะวิธีขุดตะไคร้หน้าแล้งเนี่ย เฮาขุดออกมาแล้วเฮาก็ไปแช่น้ำไว้เนาะ พอแช่น้ำไปได้สัก 2-3 ชั่วโมงนี่ เฮาก็มาแกะออกแล้วเฮาก็มาล้าง ล้างแช่น้ำแบบนี้ล่ะ แล้วก็ไอ้เศษปลายเศษหยังน่ะนะ ที่เห็นอยู่นี่ เฮาก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยตากแห้งเนาะค่ะเนาะ ตากให้มันแห้งไปเลยนะ ตากแดดให้มันแห้งไปเลย เพราะว่าหลังจากหั้นมาเฮาก็จะเอาไปทำปุ๋ยเนาะ เอาไปใส่โคนต้นไม้ เอาไปใส่ก้นหลุมนั่นนะ ก้นหลุมที่เฮาจะปลูกต้นไม้น่ะ เพราะว่าอนาคตมันก็ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยให้ในอนาคตเนาะ แต่ว่าอันดับแรกคือเฮาต้องตากแดดก่อนเนาะ นี่นะ คือ Kaikhan Banthung นี่ล่ะ เกลี่ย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 ตากแดดไปเนาะค่ะเนาะ ตากให้แห้งไปเลยล่ะ เพราะว่าแดดมันแรงอยู่แล้วนะ <laughs> แดดบ้านเราน่ะแรงกว่า 5G 6G นู่นล่ะ นี่หลังจากหั้นมาเนาะ เฮาก็เก็บใส่ถุงปุ๋ยจั่งซี้ล่ะ เก็บใส่ถุงปุ๋ย แล้วก็เอาน้ำใส่นำเด้อค่ะเด้อ เวลาเฮาใส่ถุงปุ๋ยแล้วเรียบร้อยนี่ เฮาก็เทน้ำใส่นำเพื่อรักษาความชุ่มชื้นไว้เนาะ ตะไคร้น่ะก็จะกลับมาชุ่มชื้นคือเก่านะ ก็คือจากที่ว่าเหี่ยวๆ เหี่ยวๆ นี่ก็กลับมาดี กลับมาชุ่มชื้นคือเก่าเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะวิธีเก็บตะไคร้หน้าแล้งเนาะ วิธีรักษาตะไคร้ให้มีความชุ่มชื้นอีกยาวนานเนาะ ถึงมือแม่ค้าก็ยิ่งจะสดชื่นกว่านี้อีกนะ นี่ล่ะ เฮาก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะ เฮาก็เก็บใส่ถุงปุ๋ย เก็บใส่ถุงปุ๋ย เสร็จแล้วก็เทน้ำใส่เนาะค่ะเนาะ พอสักพักหนึ่งมาเฮาก็ไปส่งแม่ค้าเลยเนาะ เฮาก็เห็นเงินทุกวันนะ ระยะหลังๆ มานี่เฮาก็เห็นเงินทุกวันแหละ เกิดจากผลผลิตของเฮานี่แหละ จั่งใดมันเหลือกินเฮาอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ นี่แหละ เฮาก็ส่งแม่ค้าเลยเนาะค่ะ